สวัสดีครับเช้านี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่อีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยู่กับหันหน้ามาหน่อย อยู่กับน้องฟาร์มครับผม เจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีก่อนน้องฟาร์ม สวัสดีครับครับผม ก็เช้านี้นะครับผมก็ เป็นเช้าวัน อาทิตย์นะครับผมก็จะพา มาเก็บไข่เป็ดอี้เหลียงนะครับ ที่มีอยู่ในฟาร์มนะครับผม แล้วก็จะพามาสังเกตดูนะครับว่า เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับเจ้าเป็ดมันผัดขนเนี่ยปริมาณไข่มันยังจะโอเคอยู่ไหมนะครับผม โอเคครับไปกันเลยครับน้องฟาร์มครับ อันนี้จะเป็นเล้าแรกนะครับผม ให้น้องฟาร์มเข้าไปดูในเล้าก่อนนะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ มีหนึ่งฟองครับผม โอเคมีไหมลูกข้างในข้างในนู่นเลย อันนั้นไก่ยังไม่ต้องไปข้างในก่อน นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นี่ครับตรงนี้อีกสองฟองครับ โอเค นี่ไงลูกตรงนี้ไงลูกตรงนี้หนึ่งฟอง สองฟอง ตรงนี้เป็นเล้าที่สองนะครับผมน้องฟาร์มเก็บไปแล้วหนึ่งฟองครับ ออกมาแล้ว มีกี่ฟองลูกตรงนั้น โอ้ เล้านี้เยอะเลยครับ โอ้ โอ้เล้านี้ได้หลายฟองเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันครับผม ไปแล้วครับ ได้อีกหนึ่งฟองครับ เดินดูรอบๆสิมีไหม ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าปริมาณไข่เนี่ยลดลงนะครับ ปกติเช้าหนึ่ง ผมจะเก็บได้ประมาณ 40-50 ฟองนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ประมาณ10 กว่าฟองนะครับต่อวันนะครับ ส่วนเล้าโน้นนะครับพ่อเก็บไปแล้วนะครับเมื่อกี้เก็บได้2 ฟองนะครับ ก็เล้านี้นะครับมีผลผลิตเยอะที่สุดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ